สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคน วันนี้ฝนตกเป็นวันที่ 4 แล้ว ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดตกนะครับ ในพื้นที่ของเพื่อนๆ ทุกคนฝนตกไหมครับ ในประเทศไทย ที่ประเทศเวียดนามมีเพื่อนเฟซบุ๊กบอกว่าฝนก็ตกไม่หยุดเหมือนกัน ที่ตำบลป่าซางฝนตกเป็นวันที่ 4 แล้วครับ ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุด เพื่อนๆ ทุกคนขอคอมเมนต์มาหน่อยว่าใน <coughs> พื้นที่ที่เพื่อนๆ อยู่ฝนตกไหม ฝนตกกี่วันแล้ว ที่ตำบลป่าซาง อำเภอแม่จันเนี่ยฝนตกเป็นวันที่ 4 แล้วนะครับ จะให้ดู นี่ครับ ฝนตกแบบนี้ทั้งคืนทั้งวัน ตกแบบต่อเนื่องไม่หยุดเลยเป็นวันที่ 4 แล้วนะครับ ไปไหนมาไหนไม่ค่อยสะดวกเลยครับ ไม่ทราบว่าในพื้นที่ของเพื่อนๆ ทุกคนฝนตกไหมในประเทศไทย ที่ประเทศเวียดนาม ประเทศลาว มีเพื่อนเฟซบุ๊กบอกว่าฝนก็ตกแบบนี้เช่นเดียวกัน เพื่อนๆ เฟซบุ๊กที่เมืองไทยในพื้นที่ของเพื่อนๆ ฝนตกแบบนี้ไหม ขอเพื่อนๆ ทุกคนคอมเมนต์หน่อย อยากทราบนะครับ ไปไหนมาไหนไม่ค่อยสะดวก นี่ไม่ใช่เป็นการบ่นนะครับ เล่าให้เพื่อนๆ ทุกคนฟังเท่านั้นเองนะครับ ฝนตกแบบนี้ก็ทำให้อากาศเย็นลงสบายกว่าทุกวันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ